ใครโดนเกรียน ใครโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังหา ไอ ดี ROV เล่น แต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือก สำหรับคนพอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขาย ไอ ดี เกม ROV เพจดีรีวิวเยอะไม่โกง ผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน มี ไอ ดี ให้เลือกเริ่มต้น สามสิบ บาทเท่านั้น ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เพียบ ใครที่เบื่อ ไอ ดี ตัวเอง อยากขาย รีบใช้เงิน ติดต่อแอดมินต้น ที พี เจ็ด และรับเงินได้ทันที ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวดได้แล้วที่เว็บไซต์ หรือ ไลน์ เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลยกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ เป็นวงแหวนตัวแม่นั่นเอง การันตีหนึ่งสกินทุกๆการเล่น สิบ ครั้งนั่นเอง กิจกรรมนี้เริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า คูปองนะครับ ก็ไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลย นี่นะครับพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมมันก็เป็นการสุ่มแบบนี้นะครับผมในการสุ่มหนึ่งครั้งใช้ห้าคัมภีร์แดงนั่นเองหรือว่าคัมภีร์พิเศษเนาะสุ่มห้าครั้งใช้ ยี่สิบห้า คัมภีร์นะครับกิจกรรมนี้ขนเอาสกินมาทั้งหมด แปด สกินด้วยกันนะครับผม ก็ถ้าเกิดเราสุ่มครบ สิบ ครั้งเราจะได้เป็นกล่องสกินตัวแม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มานะครับ แล้วเราก็ต้องมาเปิดกล่องเนี้ยเพื่อลุ้นรับสกินที่เรายังไม่มีนั่นเอง มาเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละสกินก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ สกินแรกเป็นสกินของนาตาย่านะครับผม เป็นสกินนี้ ก็เป็นสกินที่ค่อนข้าง rare พอสมควรเลยนะครับผม สวยงามนะครับต่อไปสกินที่สองเป็นสกินของเยน่านะครับ เป็นสกิน Miss ROV นะครับผม สกินที่สามเป็นสกินของวีล่านะครับ เป็น limited สีส้มนะครับ สกินนี้ก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ต่อไปสกินที่สี่นะครับ เป็นสกินของอารัม limited สีส้มเหมือนกัน มีแต่สกินสวยๆนะครับ กิจกรรมนี้ต่อไปสกินที่ห้าเป็นสกินของเซฟิ
We must use our extraordinary powers to help those in need.
ล่านะครับ limited สีส้มเหมือนกันเลย ต่อไปนะครับสกินที่หกเป็นสกินของเตียวเซียน เป็นสกินฮาโลวีนนะครับ
คือบริวารของข้า
สกินที่เจ็ดเป็นสกินของล็อกซี่ เป็นสกินวาเลนไทน์
You are the apple of my eye.
และสกินสุดท้ายสกินที่แปดนะครับ เป็นสกินของทาร่านะครับ limited สีส้มนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแปด skin ทั้งหมดที่เรามีโอกาสได้รับนั่นเองเมื่อเราเล่นครบสิบครั้งเนาะ กิจกรรมนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู rate นะครับ อ่าวงแหวนตัวแม่นะครับผมโอกาส ได้รับ skin ถาวรหรือว่ากล่อง skin อยู่ที่ ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมส่วนอีโมจิหรือว่าเอฟเฟกต์อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เลยโอกาสได้รับเกลือค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ กิจกรรมวงแหวนมาทั้งทีนะครับผมมันก็จะมีแพ็คคัมภีร์มาขายด้วยนะครับผมแพ็คคัมภีร์แดงนะครับนี่แพ็คนี้นะครับผมก็ มีทั้งหมดสามแพ็คด้วยกันแพ็คห้าสิบชิ้นนะครับลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสองร้อยห้าสิบเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองเท่านั้นแพ็คอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับผมสี่สิบชิ้นเนาะเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแล้วก็แพ็คอ่าสามสิบชิ้นนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองผมก็จะทำการซื้อแพ็คอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองเลยนะครับได้มาห้าสิบชิ้นนะครับผม มาจัดไปเลย อ่าได้มาแล้วห้าสิบคัมภีร์แดงหรือว่าคัมภีร์พิเศษนะครับเราจะมาทำการสุ่มกันนะครับผมให้ครบสิบครั้งเนาะเพื่อการันตีไปเลยหนึ่ง skin แน่นอนนะครับผม ก็สุ่มสิบครั้งมันก็จะใช้อยู่ที่ห้าสิบคัมภีร์แดงนั่นเองหรือว่าง่ายๆก็คือคิดเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองนะครับผมเพราะว่ามันลดราคามาเนาะโอเคผมสุ่มห้าครั้งรวดเลยนะครับจัดไปเลย มาดูกันว่าเราจะได้ skin ก่อนที่เราจะครบสิบหรือเปล่า ฮะได้ skin เลยเหรอ เดี๋ยวนะอันนี้คือ skin ออกเลยนะครับเพื่อนๆเฮ้ย สุ่มห้าครั้งแรกคือออกเลยเหรอ แสดงว่า อันนี้เรามากับดวงแล้วนะครับผมเพราะว่ามันโอกาสได้รับ skin มันอยู่ที่ อ่า ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับผม เฮ้ยถือว่าโอเคเลยสุ่มห้าครั้งผมได้ skin เลยคลิปนี้ไม่เกลือนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาทำการสุ่มอีกห้าครั้งดูเนาะว่ามันจะได้อีกหนึ่งกล่องหรือเปล่าเนาะ เผื่อมันไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเราได้ไปแล้วหนึ่งกล่องมาเราลองมาสุ่มอีกห้าครั้งนะครับก็จะครบสิบครั้งมาดูกันว่ารอบนี้จะได้อีกหนึ่งกล่องหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้มันกล่องมันออกหนึ่งกล่องเนาะ อ่าไม่ออกนะครับผมเอาเป็นว่าเมื่อกี้เรามากับดวงจริงๆนะครับผมพอมันได้หนึ่งกล่องแล้วพอสุ่มอีกห้าครั้งมันก็จะไม่ได้นะครับผมนอกจากสุ่มอีก ห้าครั้งเนาะเดี๋ยวผมสุ่มต่อเลยนะครับผมซื้ออีก มา มาดูกันรอบนี้ครั้งที่สิบห้านะครับจะได้อีกหรือเปล่านะครับผมอีกหนึ่งกล่อง จะมาไหม อ่าได้มาอีกหนึ่งกล่องเนาะเพราะว่าครั้งแรกอะที่เราสุ่มนะครับผมสุ่มห้าครั้งแรกอะคือมันได้ใน rate ที่มันได้นะครับผมก็คืออ่า ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสุ่มห้าครั้งแรกผมได้ใน rate นี้เนาะก็เลยได้มาเลยหนึ่งกล่องนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมผมสุ่มไปทั้งหมดสิบห้าครั้งนะครับได้มาสองกล่องด้วยกันนะครับผมเพราะว่าห้ากล่องแรกที่ผมสุ่มแล้วมันได้ skin เพราะว่ามันตกไอ้ตรง rate ที่เป็น ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าแล้วผมก็มาสุ่มอีกสิบครั้งหลังนะครับผมก็จะได้เป็นแบบการันตีเนาะ มาเดี๋ยวเราจะมาทำการเปิด skin กันนะครับผมเพราะว่าผมได้มาทั้งหมดสองกล่องด้วยกันนะครับผมจะเปิดทีละกล่องนะครับผมกล่องแรกมาลุ้นกันว่าเราจะได้ skin อะไร มา skin ที่เรายังไม่มีนะครับ
Magic.
อ่าโหได้เป็น skin ของเซฟิล่านะครับเป็น skin ที่ไม่ได้เล่นเลย <laughs> ฮีโร่ตัวนี้ไม่ได้เล่นเลยนะครับผม ได้ skin นี้มา มาอีกหนึ่งกล่องนะครับ มาลุ้นกันจะได้ skin อะไร ของนาตยาเถอะ ได้เป็นของอารัมนะครับผม skin นี้อ่าก็ถือว่าโอเคนะครับเป็น skin ที่ค่อนข้าง rare พอสมควรเลย อ่าประมาณนี้ละกันเนาะผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันสำหรับกิจกรรมวงแหวนตัวแม่นะครับผมการันตีหนึ่ง skin แน่นอนในทุกๆการเล่นสิบครั้งนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมสำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยละกันผมก็มารีวิวคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมมองว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างคุ้มพอสมควรเลยนะครับผมเพราะว่าเราสุ่มสิบครั้งเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองเนาะเพราะว่าแพ็คมันมาขายแบบลดราคานะครับผมก็ได้ไปเลยหนึ่ง skin แล้วแต่ละ skin ก็เป็น skin ที่ค่อนข้างหายากเป็น skin ที่ค่อนข้าง rare พอสมควรเลยก็ถือว่ากิจกรรมนี้ค่อนข้างคุ้มนะครับผมก็แนะนำเลยนะครับก่อนจากกันไปผมก็ขอฝากร้านตุนมากับพอยด้วยบริการเติมเกมราคาคุ้มค่าเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับพี่ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ